สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อย หลังจากรับรู้ข่าวเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด โดยเฟดมีมติเป็นเอกฉันท์ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% สู่ระดับ 5.25 ถึง 5.50% ตามที่ตลาดคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามการที่ตลาดได้รับรู้ข่าวการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดไปก่อนหน้านี้แล้ว จึงส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่าแม้เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ตาม โดยดัชนีดอลลาร์เมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ 101.32 จุด ก่อนปรับตัวอ่อนค่ามาปิดที่ระดับ 101.1 จุด ขณะที่เช้านี้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าอยู่ที่บริเวณ 100.86 จุด ส่งผลให้ราคาทองคำค่อยๆ ปรับตัวสูงขึ้นขานรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเช่นกัน โดยเมื่อวานนี้ราคาทองเปิดอยู่ที่ระดับ 1,965 เหรียญ ก่อนขึ้นมาปิดที่ระดับ 1,972 เหรียญ ขณะที่เฟดไม่ได้ส่งสัญญาณว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย โดยชี้ว่ามีโอกาสที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ยังคงคาดการณ์ว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดครั้งนี้ ถือเป็นการสิ้นสุดวงจรดอกเบี้ยขาขึ้นแล้ว ด้านยุโรปยังคงเผชิญกับสภาวะเงินเฟ้อในระดับสูง จึงส่งผลให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าธนาคารกลางยุโรปจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% สู่ระดับ 3.5 ถึง 3.75% ในวันนี้ สำหรับไทยมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินในวันที่ 2 สิงหาคม ซึ่งคาดว่ามีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% ตามเฟดได้ แม้อัตราเงินเฟ้อของไทยจะทรงตัวแล้ว ขณะที่ภาคการส่งออกของไทยยังคงชะลอตัวอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางการเมืองที่ยังไม่แน่นอน โดยภาคเอกชนออกมาเตือนว่า หากไทยยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ภายในสิงหาคมนี้ อาจจะส่งผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมทำให้ถดถอยได้ อย่างไรก็ตามค่าเงินบาทยังคงปรับตัวแข็งค่าขึ้นทดสอบ 34 บาทต่อดอลลาร์อีกครั้ง โดยได้รับอานิสงส์จากการอ่อนค่าของดัชนีดอลลาร์ โดยค่าเงินบาทแข็งค่าจากระดับ 34 บาท 50 สตางค์ต่อดอลลาร์ มาอยู่ที่ระดับ 34 บาท 6 สตางค์ต่อดอลลาร์ในเช้านี้ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้น และเริ่มขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดเดิมในระยะสั้นที่ระดับ 1,983 เหรียญ โดยราคาทองคำเริ่มเข้าสู่แนวโน้มทิศทางขาขึ้น สำหรับวันนี้คาดว่าทองคำจะมีแนวรับอยู่ที่ระดับ 1,965 เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ 2,000 เหรียญ สำหรับวันนี้แนวรับที่ 1 1,965 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,955 เหรียญ ส่วนแนวต้านท่านที่ 1 2,000 เหรียญ ต้านที่ 2 2,010 เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ